นี่ครับฮันเน่ออนทัวร์จะเป็นคนถ่ายคลิปให้ผมวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับคุณฮันเน่นะครับ
ครับยินดีครับ
ขอให้คลิปผมเจริญเยอะๆนี่ครับเป็นผัดกะเพราฟางครับเอ้ยควาง
อ่าโอเคครับ ฟาง <laughs> ฟาง
ถ้าเป็น ถ้าเป็น
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวแล้วพี่แฮดเซนนิดนึงเขาเดี๋ยวเขาว่าพี่จะกินฟางหรอกแกหมายถึงอะไร
ไฟ
นะครับผมออฟเซียนะครับเที่ยวเมืองแขกนะครับ
เดี๋ยวดิที่คือคืออัน ออฟพูดนำใช่ไหมพูดนำแล้วถ่าย
ไม่ไม่ ไม่ทำไปเลยแล้วผมให้พูดคนเดียวอ่า
อ่า อ่า ได้ได้ได้มันเข้าใจแล้วคิดว่าจะพร้อมกัน
เอาโอเคนะครับ เมื่อกี้
ครับเราชิมดูครับ
มีการเข้าใจผิดนิดหนึ่งนะครับ
มือผมจะไม่นิ่งก็ตรงที่หัวเราะพี่
อ่า
นี่คือ
ป่า
เอาดูฮอตเซียนะครับ
ผัดกะเพราฟางครับ
พัน
ควางครับ
เผา นะครับ
ก็ คือเท่าที่ผมกินผัดกะเพรามานะครับ ของกาญจนบุรีเนี่ยเป็นผัดกะเพราในดวงใจของผมวันนี้ เขามีกวางน่าจะเป็นกวางเลี้ยงครับ ก็สั่งมาลองชิมดูครับรสชาติเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ย การกินผัดกะเพราให้อร่อยเนี่ยมันต้องกินกับข้าวคลุกข้าวกินอันนี้ผมชิมอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมก็จะมีสั่งข้าวมากินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มองตรงนู้นด้วยนะครับ
เหนียวเหนียวไหม
ทำมาทำมา เนื้อมันหยาบนิดนึงทำมาให้คลุกข้าวกินแล้วมันอร่อย ผมว่า ผัดกะเพราที่กาญจนบุรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำรสเข้มข้นให้เราคลุกข้าวกิน แต่ ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะครับ ระหว่างผัดกะเพราของหมูสามชั้นหรือว่าเนื้อหมูติดมันเนื้อติดมันกับกะเพรากวางเนี่ย ผมเอา เนื้อเนื้อหมักหรือว่าหมูติดมันอะไรพวกนี้มากกว่า เนื้อมันจะไม่หยาบจะ
อืม
อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนผมกินกับข้าวอันนี้คือลองชิมให้ดูรอบแรกนะครับ ร้านที่ผมกินนะครับ คือ เรือนอาหารริมน้ำสุขใจกาญจนบุรีครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว เดี๋ยวรออาหารจานอื่นมาครับ ชิมอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของมิสเตอร์รัสเซียอยู่ที่กาญจนบุรี
ครับผมครับ อ่า คุณฮอสเซียก็ได้ลองทาน อ่าผัดกะเพราเนื้อเก้งนะครับ
ยังไม่ปิด ยังไม่ปิดอ่ะ พี่จะถ่ายต่อไหม
อะไรนะพี่พูดอะไรนะ
ก็ เนื้อเก้งเนื้อเก้งครับผม
โอเค
อ่าครับก็
นะครับอยู่นู่นครับเลยมา
<laughs>
เดี๋ยวสะใจเดี๋ยวเจอใหม่เดี๋ยวจะมีอะไรมาชมต่อ
ก็ฮอสเซียบอกว่า
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายต่อ
อืมเนื้อหยาบ